คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลม อาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งจะทำให้เกิดวีรกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ไม่เสพกัญชาและยาเสพติด
ครับสวัสดีครับมาพบกันแล้วกับช่องตี๋หิดติดปั่นของเรานะท่านผู้ชมนะวันนี้เรามาอยู่กับพี่ตีกันอีกแล้วครับและพี่ตีพามาเล่นเกมนี้นะครับเหมาะสมกับพี่ตีมากๆนะคือ FLIRTING SCHOLAR นะครับนักวิชาขี้หลีหรือเท่าแก่ขี้หลีของเราเองครับมาดูว่าวันนี้เราจีบติดไหมแล้วก็จะได้ตังกลับไปเท่าไหร่นะท่านผู้ชมนะ เอาละเดี๋ยวเราไปดูในเกมก่อนเลยครับ อัตราการแตกเนาะเป็นหญิงสวยหญิงฟันเหยินนะครับแล้วก็ไล่ลงมาไปเรื่อยๆนะผู้ชมนะมี scatter 3 อันนะครับมีตัวเลือก 5 อันให้สุ่มเลือกเนาะ จะเป็นยังไง ต้องไปลุ้นกันในเกมเลยนะผู้ชมนะตัวเลือกต่างๆเนี่ย วันนี้มีต้นทุนอยู่ที่ 19,600 บาทโดยประมาณครับและเราเล่น bet ละ 30 บาทนะไม่รู้เหมือนกันว่าจะหมูหรือจ่าจะรอดหรือจะร่วงต้องมาเชียร์ต้องมาลุ้นไปด้วยกันเลยนะครับ เกมนี้นะครับก็ ภาพมันก็ยังสวยนะเป็นเกมเก่านะผู้ชมเป็นเกมเก่าของค่าย PG น่าจะยุคบุกเบิกเลยแต่ว่าอัตราการแตกเนี่ยมันดีนะครับขอแค่เราสุ่มถูกเท่านั้นแหละแล้วก็ scatter มาบ่อย นะมาบ่อยมากๆถ้าเทียบกับเกมใหม่เกมอื่นเนี่ย ยังมาน้อยกว่าเกมนี้เลยนะเกมนี้ scatter มาบ่อยนะครับเดี๋ยวดูกันว่า เราจะเล่นสักประมาณ10 นาทีเนี่ย scatter มากี่รอบแล้วก็เราจะได้กำไรกลับมาเท่าไหร่นะครับวันนี้เล่น bet ละ30 บาทก็ยอมรับว่าสูงนิดนึงเนาะแต่ก็ไม่มาก นะครับ30 บาทนี้ก็ถือโอเคอยู่ในการต่อขึ้นไปสัก1,000ต่อขึ้นไปสัก10,000เนี่ย30 บาททำให้ท่านได้แน่นอนนะครับ วิ scatter มาไหม มาไหมแถวสุดท้ายแล้วแถวสุดท้ายไม่มา ไม่เป็นไรนะผู้ชมนะถ้ามาเร็วก็จะได้น้อยอีกละ ดอกนี้ต้องมาแล้วแหละจอดเลยหัวไปน้อยเดียว จอดไม่มี แถวสุดท้ายจอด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 ขั้วสุดท้ายจริงๆเก่งทั้งตัวเลยนะผู้ชมนะมาแล้วครับท่านผู้ชมเกม bonus feature เดี๋ยวกดเริ่มมาเลย น้องมันจะให้สุ่มเลือกไอ้นี่แหละ สุ่มนี้เดี๋ยวเราเลือกตรงกลางก่อนหรือข้างล่างดีกว่าเลือกข้างล่าง โอ้โหได้ตัวฟรีแบบโดดนะแล้วก็ได้ตัวฟรีตรงกลาง โอ้เจริญเลยได้ตัวฟรี spin มันจะสตาร์ทเริ่มต้นที่5นะชมนะ และตัวฟรีเราคือแบบกระโดดไปไหนนักหนาเนี่ย จะได้เยอะขนาดไหนต้องมาลุ้นมาเชียร์กันเลยครับคุณผู้ชม ผมไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันจะได้เยอะเท่าไหร่เนี่ยเพราะว่าแบบค่อนข้างแบบ มีลุ้นอยู่เหมือนกันเพราะว่า1 spin น้อยครับแล้วก็ตัวฟรีคือกระโดดมั่วไปหมดเลยตอนนี้ ถ้าได้ดีนะครับท่านผู้ชมจะต้องได้ตัวฟรีคู่กับไอตัวคูณหรือไม่ก็ไอตัวแบบ spin เพิ่มนะ จะทำให้ผู้ชมได้รางวัลใหญ่นะครับ เอ้า โอ้โหได้รางวัลใหญ่เฉยเลย กำลังจะพูดว่ามันจะมีโอกาสได้รางวัลใหญ่มากกว่านี้นะครับ แต่ว่าอันนี้ก็ได้รางวัลใหญ่เนาะได้รางวัลใหญ่มาเหมือนกัน ดอกนี้ เรียบร้อยปิดฉากได้แบบสวยงามครับ เบสครับรางวัลรวมของเราได้มาเท่าไหร่ 1,411 บาทนะครับ กดรับมา ออกมาเร็วแต่ว่าโอเคอยู่นะ ผมบอกแล้วว่าเกมนี้คือ scatter มาเร็ว เดี๋ยวดูว่าจะมีรอบ2รอบ3ไหม นะครับปกติเนี่ยเราเล่นเนี่ย10 นาทีเนี่ยเราเจออยู่แล้ว2รอบหนอๆแน่นอน แต่ว่าจะมีถึง3รอบไหมอันนี้ก็ต้องมาลุ้นมาเชียร์กันเนาะ เอาละก่อนอื่นเลยท่านผู้ชมระหว่างนี้เกือบลืมไปเลยเนาะฝาก ไว้สักเล็กน้อยก็แล้วกันนะท่านผู้ชมนะฝากเตือนไว้หน่อย คลิปวิดีโอนี้นะครับจะทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะ ไม่แนะนำให้ทำตามเลยเด็กต่ำกว่า18 ปี ควรมีผู้ใหญ่ให้คำแนะนำนะครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับเป็นกำลังใจให้ช่องตี๋ติดปั่นของเรากันด้วยทางที่ดีนะผู้ชมควรไปชวนคุณพ่อนะครับ ชวนคุณแม่ ชวนเพื่อนๆนะครับ มาดูกันเยอะๆนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้กันเนาะใครมีเทคนิคดีๆใครมีเกมมันๆอยากแนะนำพิมพ์ไว้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปจัดให้ดูอยู่แล้วนะ เฮ้ย scatter มาไหมดอกนี้ scatter มีลุ้นนะมีลุ้น จอ ไม่มาอุตส่าห์ร้องจอด ไม่มานะครับ เข้ายากอยู่เหมือนกัน เพราะมันเพิ่งแตกไปนะผู้ชมนะเมื่อกี้นี้เพิ่งแตกไป แล้วก็มันก็จะเข้ายากอยู่เหมือนกัน ตอนนี้คือเรามีกำไรอยู่แล้วประมาณเท่าไหร่เนี่ย ประมาณ500 บาทนะผู้ชมนะ วันนี้เรา ขอ500ยังไม่ได้500 บาทกันแล้วกัน จะถึงไหมต้องมาลุ้นมาเชียร์กันเลยนะครับท่านผู้ชม500 บาทของเรา อยากให้ถึงนะ เพราะว่ามันก็แตกบ่อยอยู่ เลยหัว เอ้ยนี่แกล้งกันไหมเนี่ย เอ้าโอ้โห ไม่แกล้งนะ อย่างน้อยก็ให้มานะผู้ชมนะ อย่างน้อยก็ให้มา เอาละกดเลยครับ เริ่ม เอาละเดี๋ยวเราลองเปลี่ยนแบบอย่างอื่นบ้างนะ ถ้าแบบเป็นคู่ๆเนี่ยมันอาจจะได้น้อย โอเค ตัวฟรีกระโดด สัญลักษณ์กระจอกออกไป มาดูกันครับว่าจะได้เท่าไหร่ ถ้าเป็นคู่คอมโบนี้นะ โอเค สัญลักษณ์กระจอกออกไปแล้วครับ และตัวฟรี ตัวฟรี ถ้าตัวฟรีไม่เลี้ยงก็คือไม่มีประโยชน์เลยนะ ถ้าตัวฟรีไม่เลี้ยงคือไม่มีประโยชน์เลย คือกระโดดมั่วไปหมดตอนนี้ ไม่แตกเลยครับท่านผู้ชม 3 รอบผ่านไป ไม่แตกสักบาท ยังไม่แตก ขอสักดอกเถอะ ขอสักดอกเถอะ นี่ก็ไม่แตกครับท่านผู้ชม โอ้โหรอบสุดท้ายแล้วขอเถอะเรียงกันหน่อยพี่ท่าน โอ้เนี่ย ได้มา36 บาทเท่านั้นท่านผู้ชม อะไรครับเนี่ยเขาเรียก scatter เหรอเนี่ย กดรับมาครับและไปต่อครับท่านผู้ชมต้องมีช็อตแก้ตัวแน่นอนแบบเนี้ย scatter ไม่ยอมให้มันจบแบบนี้แน่นอนนะ แก้ตัวไหมแก้ตัวแก้จอด เหมือนมาแกล้งกันเหมือนมาแกล้งกันมันเลยนิดเดียวนะชมนะ สำหรับใครที่อยากเข้ามาเล่นเกมมันๆแบบนี้กับพี่ตีเนาะก็เข้ามาจัดกันได้ที่ Slot2Play นะ แต่ดีมากๆนะครับเป็นสายตรงสายแท้มั่นใจเรื่องการฝากถอนได้เลย ลืมเรื่องปัญหาต่างๆไปได้เลยและสนุกกับเกมครับเพราะว่าเกมเขามันจริงแตกดีแตกโหดนะครับไม่มีการโกงหรือไม่มีการเซตค่าบ้าบออะไรเลยนะชมนะเล่นให้เห็นกันจะๆนี่คือมีถ้ามีการเซตค่าคือเกม error แล้วหลุดไปแล้วนี่คือยังเล่นได้อยู่10 นาทีแล้วนะ เรารอ scatter ปิดท้ายนะครับผู้ชม scatter ปิดท้ายของเรา ยังไงต้องมานะครับเราจะไม่จากกันแบบนี้แน่นอน <laughs> ขอละ ตอนนี้คือกำไรของเราลดไปแล้วนะครับจะเท่าต้นทุนอยู่แล้ว จะเท่าต้นทุนอยู่แล้วตอนนี้ ยังมีลุ้นอะผมว่ายังมีลุ้น มันขอแค่จังหวะเดียวเท่านั้นแหละที่มันแตกรางวัลใหญ่สักหนึ่งช็อตนะหรือไม่ก็ scatter ที่เราเลือกถูกที่ถูกเวลานะครับ เดี๋ยวเราดูก่อนว่าถ้ามันแตะอีกรอบเนี่ยเราจะเลือกถูกแบบถูก combo ถูกคู่ไหมนะ มาไหม เลยหัวนิดเดียว มา ไม่มา เราจะทายออกมาแล้วเพียง พีโอ้โหดอกสุดท้าย สวยสวยสวยนี่สวย ยอมรับว่าสวยเลยคือ หลุดแบบเหมือนขี้อ่ะพุดออกมาตัวสุดท้ายพอดี เลือก2อันครับผู้ชมเดี๋ยวเราเลือก อันนี้ได้อีกแล้วได้ตัวฟรีกระโดด กับ10ตัวฟรีกับ10 spin เพิ่มขึ้นมา กลายเป็น15 free spin กับตัวฟรีนะก็มีลุ้นอยู่นะมีลุ้นอยู่แบบเนี้ย มีลุ้นอยู่ว่าจะได้รางวัลแบบท่วมท้นอยู่เหมือนกันเนาะ มาไหม โอ้โห อย่านะอย่านะ โอเค40 บาทก็ยังโอเค15 free spin เนี่ยเราหวังเท่าไหร่อะเราหวัง สัก1,000เราขอ1,000จาก15 free spin นี้เพื่อให้เราได้กำไรตีขึ้นมาแล้วก็เป็นกำไรปิดเกมให้เรานะ ถึงไหมต้องมาลุ้นกันเลยคือช็อตนี้คือไม่สามารถเดาได้ ไม่สามารถเดาได้จริงว่ามันจะออกอะไร ต้องคือลุ้นไปพร้อมกันเลยนะผู้ชม เหลืออีก7ครั้งเท่านั้นครับผู้ชมสำหรับ free spin ของเรา มีแตกบ้างไม่แตกบ้างปะปลายปะปนกันไปนะครับ ยังมายังมายังมา ยังไงยังไงยังไงโอ้โหยังไง ยังไงเงียบขนาดนี้ยังไง อุ้ยดอกนี้รางวัลใหญ่ชัวร์เท่าไหร่531 บาทครับแต่เปิดมาแล้วเนาะตอนนี้คือได้รางวัลลง600 กว่าบาทแล้ว ดอกนี้อีก129 บาทมันดีมันดีมันดีช่วงท้าย นี่10 บาทก็เอาช่วงเนี้ย840แล้วครับผู้ชมเหลืออีกแค่160 บาทดูซิว่าถึงไหม อีก15 บาทรอบสุดท้ายขอสวยๆ ไม่ถึงนะ เบสเซ็ตครับ scatter รอบนี้ได้มา877 บาทเท่านั้นเองนะผู้ชมโอ้ถือว่าแบบที่แต่ไม่ค่อยได้คุณภาพเรากดผิดนะ เราเลือกไม่ได้จริงเนาะเอาละวันนี้ได้กำไรมา636 บาทครับเกิน500 บาทกำไรขั้นต่ำของเราก็ถือว่าโอเคอยู่คุ้มอยู่แล้วก็ได้อยู่นะครับท่านผู้ชมเนาะ ถ้าดวงดีๆเปิดดีๆอาจจะได้รางวัลเยอะกว่านี้นะครับท่านผู้ชมเราให้เห็นว่า scatter มาบ่อยท่านเอง เนาะอยู่ที่เหลือก็ ท่านผู้ชมเลือกดีไม่ดีเท่านั้น แล้วนะครับท่านผู้ชมเนาะเอาละวันนี้ลาไปก่อนครับท่านผู้ชมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ วันนี้ ขอลาไปก่อนก็แล้วกันบ๊ายบาย